นี่คือเรื่องราวที่มากกว่าพงศาวดาร ลึกเกินกว่าพงไพร เราจะพาคุณไปเล่าเรื่องโลก ผ่านทั้งข้อมูลและประสบการณ์จริง จากทั้งที่อยู่รอบตัวเรา ไปสุดแดนตะวันออกกลาง ข้ามยุโรปทะลุเอเชีย คุณกำลังอยู่กับผมพงษ์พันธ์ หันษาพันธ์ ในรายการ Beyond Chronicle เล่าเรื่องโลก วันนี้เราจะพูดถึงกลุ่มคนชนชาติหนึ่งครับ ซึ่งมีประชากรรวมกันในโลกนี้ประมาณ 30-40 ล้านคน อาศัยอยู่บริเวณภูมิภาคเดียวกัน มีทั้งภาษา วัฒนธรรม ความเชื่อ ดนตรี วรรณกรรม การเต้นรำ แล้วก็ประเพณีต่างๆ ร่วมกัน หากแต่คนกลุ่มนี้เนี่ยถูกแยกออกจากกันด้วยพรมแดนสมัยใหม่ครับ และคน 30-40 ล้านคนนี้ต้องใช้คำว่าไม่มีรัฐชาติเป็นของตัวเองในยุคปัจจุบัน พวกเขาคือ ชาวเคิร์ดครับ เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ไม่มีรัฐชาติเป็นของตัวเองอย่างเป็นทางการครับ ซึ่งสถานการณ์การถูกกดขี่ด้อยค่า และการต่อสู้เพื่อการมีตัวตนอยู่ อยากมีเอกราชของพวกเขาเหล่านี้ ในแต่ละกลุ่มก็มีเงื่อนไขและก็อุปสรรคที่แตกต่างกันออกไป ชาวเคิร์ดเนี่ยอยู่ในประเทศไหนบ้างตอนนี้ ให้เราลองหมุนโลกครับไปมองแผนที่ยังดินแดนตะวันออกกลาง หลักๆเลยก็จะมีชาวเคิร์ดที่อยู่ในตุรกี มีที่อิหร่าน มีที่อิรัก และก็มีที่ซีเรีย 4 ประเทศที่ว่ามาเนี้ยพรมแดนส่วนใหญ่จะอยู่ติดกัน และให้นึกถึงภาพว่าดินแดนที่ชาวเคิร์ดอาศัยอยู่นั้นคร่อมอยู่ตรงกลางระหว่างประเทศเหล่านั้นครับ แต่ไปมาหาสู่กันไม่ได้ รวมตัวกันไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกันไม่ได้ครับ ตามรอยกั้นของชายแดน นอกจากนี้ยังมีชาวเคิร์ดที่เป็นผู้อพยพพลัดถิ่นที่อยู่ที่อื่นๆ บนโลกอีกด้วย เช่น อยู่ในยุโรปอย่างฝรั่งเศสเยอรมนีอะไรแบบนี้ ชาวเคิร์ดเนี่ยพูดภาษาในตระกูลอินโดยูโรเปียนครับ มีหลายสำเนียง ส่วนศาสนาส่วนใหญ่จะนับถือเป็นอิสลามนิกายซุนนี ซุนนีก็เป็นส่วนใหญ่ของอิสลามทั่วโลกครับ 80 กว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีส่วนน้อยที่จะนับถือไปอีกทางหนึ่งเลย เรียกว่ายาซีดี ซึ่งถ้าให้พูดถึงชาวเคิร์ดคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ให้คุณผู้ฟังเนี่ยลองนึกถึงสงครามครูเสดครับที่มีมาตั้งแต่อดีตกาล สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นแฟนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไม่ได้ติดตามเรื่องราวประวัติศาสตร์รอบโลกครับแบบเข้มข้นให้นึกถึงภาพยนตร์ก็ได้ครับอย่างเรื่อง Kingdom of Heaven ครับในปี 2005 กำกับโดย Ridley Scott นำแสดงโดย Orlando Bloom เราจะเห็นภาพของสงครามแย่งชิงดินแดนศักดิ์สิทธิ์ระหว่างชาวคริสต์ และก็ชาวมุสลิมก็คือสงครามครูเสดนี่แหละในหนังเราจะเห็นภาพผู้นำของมุสลิมที่ดูยิ่งใหญ่สุขุมเฉลียวฉลาดนิ่งๆเท่ๆสุดท้ายสามารถพากองทัพมุสลิมเนี่ยบุกยึดดินแดนศักดิ์สิทธิ์เยรูซาเล็มได้สำเร็จเขาคนนั้นคือซลาดีนครับหรือเรียกกันง่ายๆแบบฝรั่งว่าซลาดีนคนนี้นี่แหละคือชาวเคิร์ดครับ เป็นสุลต่านมุสลิมผู้ปกครองอียิปต์ซีเรียเยเมนและก็ปาเลสไตน์ในเวลานั้น พอพ้นยุคซาลาดินไปคริสตศักราช 1,100 กว่าๆครับพอเขาสิ้นชีวิตลงไปก็เกิดเรื่องราวพัดพาไปตามกาลเวลาแล้วก็ประวัติศาสตร์จนกระทั่ง ปี 1920 กว่าๆช่วงนี้หลังสงครามโลกครั้งที่1ครับ อาณาจักรออตโตมันล่มสลายเกิดเป็นประเทศตุรกีขึ้นมาแล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าสนธิสัญญาโลซาน ตอนนี้เนี่ยแหละคือตอนที่เขาแบ่งพรมแดนกันใหม่ทำให้เคิร์ดต้องอยู่แยกกันผ่านเส้นแบ่งพรมแดนตุรกีอิหร่านอิรักและก็ซีเรียครับนี่คือข้อมูลพื้นฐานของชาวเคิร์ด และแน่นอนว่าคนที่จะมาเล่าเรื่องราวของชาวเคิร์ดได้ลึกลงไปเข้าถึงข้อเท็จจริงเชิงลึกมากขึ้นก็จะต้องเป็นผู้ที่เคยไปเยือนดินแดนเคิร์ดในยุคปัจจุบันมาแล้วครับคนคนนั้นเป็นเพื่อนของผมเองเขาชื่อว่าพี่ปั๊บพงศ์ศรภูมิวัฒน์ นักเขียนนักผจญภัยผู้ศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์สงครามรอบโลกจะหอบเอาประสบการณ์จริงครับมาเล่าขยายความเรื่องนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันผ่านดินแดนของเคิร์ดในอิรัก
ดินแดนเคิร์ดเนี่ยตอนที่ผมไปเนี่ยนะฮะหนึ่งผมต้องทำวีซ่าแยกจากวีซ่าอิรักนะฮะในการที่ผมไปทำวีซ่าเนี่ยมันมีวิธีทำสองแบบวิธีทำแบบแรกก็คือต้องทำกับสถานทูตอเมริกาผมต้องเขียนจดหมายไปที่อเมริกา แล้วผมต้องหาคนอเมริกาคนหนึ่งในการมีที่อยู่ของเขาในการรับวีซ่าด้วยต้องให้วีซ่ามันมาเป็นจดหมายแล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่พอผมไปพบมาเพราะว่าผมไปได้ contact ของนักการเมืองเขามานะฮะก็คือเขาจะมีสำนักทนายที่เขาจะทำการเคลียร์เอกสารให้ แล้วก็จ้างสำนักทนายไปเนี่ยค่าวีซ่าก็ไม่แพงนะประมาณสัก30 ดอลลาร์นะฮะ แล้วพอไปก็เอาเอกสารไปให้ทหารทหารก็จะรอทนายมาเคลียร์ทนายก็จะมาเคลียร์กับตม.แล้วเราก็เข้าได้ก็รอเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็คือเข้าได้นะฮะ พอเข้าไปที่เมืองเขาเนี่ยดินแดนเคิร์ดเนี่ยมันเป็นภูเขานะ แต่มันเป็นภูเขาแบบแล้งๆอ่ะมันไม่ได้มีต้นไม้เยอะนะเป็นภูเขาสลับซับซ้อนไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็อากาศค่อนข้างหนาวนะฮะถ้าขึ้นไปภูเขาสูงหน่อยเนี่ยจะมีหิมะหิมะเลยหิมะเต็มภูเขาเลยนะฮะ พอเข้าไปในเมืองเนี่ยก็ปรากฏว่าโอ้ยมันเจริญกว่าที่คิดนะ มันมีห้าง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 เนี่ยเรียงไปเรื่อยๆเลยไอ้ช่วงจัตุรัสกลางเมืองก็สวยงามนะรุ่งเรืองนะฮะในห้างเนี่ยเป็นห้างแบบห้างฝรั่งเลยนะฮะมีสตาร์บัคมี KFC มีไอ้พวกแบรนด์ดังๆอ่ะนะฮะ คนนั่งรถไปมาเนี่ยก็เป็นรถราคาแพงนะผู้คนเนี่ยถ้าเป็นคนอายุน้อยๆหน่อยเนี่ยก็แต่งตัวเหมือนฝรั่งซึ่งถือว่ามีความเป็นเสรีมากกว่าพวกตะวันออกกลางอื่นๆตะวันออกกลางอื่นๆเนี่ยบางทีเขาก็จะแต่งตัวไม่เหมือนฝรั่งขนาดนี้คือประเทศนี้เนี่ยแต่งตัวเหมือนฝรั่งมากเหมือนอเมริกามาก แต่ว่าถ้าเป็นคนอายุเยอะหน่อยเนี่ยเขาก็จะแต่งตัวเป็นชาวเคิร์ดนะฮะซึ่งถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็คือจะใส่กางเกงเหมือนกับกางเกงพองๆหน่อยสีน้ำตาลแล้วก็ใส่เสื้อมีเสื้อกั๊กแล้วก็โพกหัวนะฮะไอ้ผ้าโพกหัวของเขาเนี่ยก็จะมีหลายสีจะเป็นสีไหนเนี่ยขึ้นกับเป็นเผ่าอะไรแล้วก็ถ้าแบบใส่โพกหัวสีนี้ข้ามเขตไปเนี่ยอาจจะถูกต่อยได้มันเหมือนกับมันมีความเป็นชนเผ่าเยอะนะฮะ ผู้หญิงก็แต่งตัวเป็น ผู้หญิงตะวันตกนะฮะก็ไม่ได้แต่งตัวไม่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ปล่อยผมยาวได้ไม่ได้มีความเคร่งอะไร ตอนที่ว่าผม ไปเมืองเออร์บิลนะฮะมันมีคลับที่ชื่อว่าเออร์บิลเจนเทลแมนเขาเป็นชาวเคิร์ดที่เป็นพวก hip hip อะฮิปสเตอร์ใส่เสื้อแบบหรูมากใส่อะไรแบบหรูมากตัดผมดีมากแล้วก็มาตั้งเป็นร้านเคิร์ดนึกภาพนะฮะก็คือคนใน Erbil Gentleman ที่เป็นคลับนะก็จะเป็นกลุ่มผู้ชายส่วนใหญ่แต่ก็มีผู้หญิงนะฮะซึ่งชื่นชอบในการแต่งตัว ทุกคนเนี่ยใส่เสื้อสูทราคาแพงทั้งสิ้นแล้วเป็นสูทที่ทำเองเป็นสูทขนแกะสวยงามเรียบร้อยแล้วก็สง่าใส่รองเท้าหนังก็เป็นรองเท้าหนังแกะรองเท้าหนังแพะที่ว่า เป็นของเคิร์ดอะนะผลิตสินค้าของตัวเองเป็นแบรนด์ของตัวเอง มีผ้าพันคอขนแกะมีถุงมือมีรสนิยมที่ดีมาก ใน Erbil Gentleman เนี่ยเหมือนกับเป็น complex ของร้านอยู่3อันหนึ่งก็คือเป็นร้านอาหารกับร้านกาแฟซึ่งอยู่ติดกัน2ก็คือร้านตัดผม3ก็คือร้านเสื้อมันจะเป็น complex ของร้าน3ร้านเนี่ยอยู่ด้วยกันที่รวมกันเป็น Erbil Gentleman ไอ้ร้านที่เป็นร้านกาแฟกับร้านอาหารเนี่ยก็จะขายอาหารตะวันออกกลางที่มีรสนิยมมีการจัดแต่งแล้ว ดูแล้วมีราคาแพงแล้วก็ราคาแพงจริงๆนะฮะ แล้วก็ร้านตัดผมก็จะเป็นตัดผมแบบมีสไตล์นะฮะมีช่างที่มีฝีมือมากนะฮะมาตัดแล้วก็ร้านขายเสื้อเนี่ยก็จะเป็นเสื้อที่ผลิตจากของชาวเคิร์ดเองเนี่ยนะเป็นหมวกเป็นหนังสัตว์เป็นสูทอะไรเงี้ยนะฮะที่สวยแล้วก็ดีคือการที่เขามี สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อะมันแปลว่าชนชั้นกลางของเขาเนี่ยมันค่อนข้าง ร่ำรวยและซับซ้อนแล้วอะนะซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันน่าประทับใจนะฮะเคิร์ดเนี่ยเขาเพิ่งผ่านสงครามที่มันฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เขามาแค่10 ปีเขาก็สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาได้มันแปลว่าคนทุกคนที่ทำสิ่งนี้เนี่ยเคยผ่านเหตุการณ์เลวร้ายในชีวิตมาแล้วทั้งสิ้นเนี่ยเพราะผมที่ผมพูดนะฮะว่า คนอายุเกิน30เนี่ยผ่านการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มาแล้วหลายรอบมากนะครับ ต่อมาผมเดินทางไปนอกเมืองเนี่ยปรากฏว่าดินแดนเคิร์ดเนี่ยยังมีความน่าสนใจทางด้านอารยธรรมอีกมาก เพราะว่าเคิร์ดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเมโสโปเตเมียนะฮะ โลกของเราเนี่ยมีอู่อารยธรรมอยู่ 6 อู่นะฮะ หรือว่า Cradle of Civilization เนี่ยมันเป็นจุดแรกที่ว่ามันมีอารยธรรมของมนุษย์ขึ้นมานะฮะ มันจะมีอู่จีน อู่อินเดีย อู่อียิปต์ อู่เมโสโปเตเมีย แล้วก็มีอเมริกา 2 อู่นะฮะ แต่อู่ที่เก่าที่สุดนี่ก็คืออู่เมโสโปเตเมีย เคิร์ดคือจุดที่เป็นอู่อารยธรรมเมโสโปเตเมีย ดังนั้นเนี่ยมันมีซากอารยธรรมต่างๆเนี่ยอยู่เยอะมากนะ Battle of Gaugamela นะฮะหรือสมรภูมิกัวกาเมล่าที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์สู้กับพระเจ้าดาริอุส ที่เป็นสมรภูมิชี้ขาดนะฮะในสงครามของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ถ้าไปดูหนังนะฮะก็อยู่ที่เคิร์ดนะฮะแล้วก็มีศาสนาต่างๆเนี่ยอยู่ในเคิร์ดเยอะมากนะฮะมีชาวคริสต์อยู่ในเคิร์ดหลายคริสต์มากมีทั้งคริสต์อัสซีเรียมีทั้งคริสต์ชาเดียนซึ่งนับถือไม่เหมือนกันแล้วก็เป็นคนอาหรับเคิร์ดอะที่นับถือคริสต์ มาตั้งแต่ก่อนที่ฝรั่งจะนับถือคริสต์อะคือคริสต์เนี่ยก่อนที่มันจะ แพร่ไปให้ฝรั่งนับถือเนี่ย พระเยซูเขาเป็นคนอิสราเอลเนาะเขาเป็นแขกนะมันก็เลยเป็นคริสต์ที่ มีความแตกต่างจากคริสต์ในยุโรปอะนะแต่ก็นับถือกันต่อมาแล้วก็อยู่กันเป็นโบสถ์เนี่ย มีโบสถ์หนึ่งที่น่าประทับใจก็คือโบสถ์ที่ชื่อว่ามามัตไตนะฮะจินตนาการว่าเป็นโบสถ์ที่อยู่บนภูเขาใหญ่แล้วก็เป็นอาคารที่อยู่สร้างล้อมภูเขาไปแล้วก็มีนักบวชของตัวเองอยู่ ถ้าอยู่บนโบสถ์เนี้ยมองไปเนี่ยจะเห็นเมืองโมซูลและเมืองโมซูลตอนนั้นเนี่ยถูกไอซิสยึดครองอยู่ ถ้าสมมติว่าไอซิสเนี่ยยกทัพมาตีถึงโบสถ์นี้ได้เนี่ยคนในโบสถ์นี้ต้องตายหมดเพราะเป็นคริสต์แต่ก็มีทหารเคิร์ดมาปกป้องก็เลยอยู่ได้นะฮะ เขาก็อยู่มาแล้วเขาก็ปลูกพืชปลูกกันเองเป็นชุมชนชาวคริสต์ในนี้ก็มีการปลูกไวน์แล้วก็ขายไวน์ด้วยนะผมก็ไปซื้อไวน์มาแล้วก็มีการพยายามที่จะรักษาวัฒนธรรมของตัวเอง อีกอันนึงผมไป ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของชาวยาซิดีนะฮะที่ชื่อว่าลาลิชลาลิชเนี่ยมันเป็นเหมือนกับอาคารที่มียอดปลายแหลมขึ้นไป หลายๆอันนะฮะ คนยาซิดีเนี่ยดูแลอาคารนี้อยู่ แล้วปรากฏว่าศาสนาของยาซิดีเนี่ยมันเป็นศาสนาที่เก่าแก่มากมันเก่าแก่จนมันคล้ายๆฮินดูด้วยซ้ำอ่ะคนเคิร์ดเนี่ยคือคนอารยันคนอารยันเนี่ยเคยนับถือศาสนาที่คล้ายๆฮินดูมาก่อนนะแล้วต่อมามันก็พัฒนาไปเป็นโซโรอัสเตอร์ไปเป็นอะไรอะไรเงี้ยนะฮะ ก่อนที่คนอารยันเนี่ยจะมีการอพยพคนอารยันเนี่ยจะอยู่ที่อิหร่านอพยพลงมาทางใต้เนี่ยมาอยู่ที่อินเดียเหนือเนี่ยจะกลายเป็นคนอินเดียแล้วเราใช้ภาษาสันสกฤตเพราะเรานับถือพุทธตามเขาอะนะฮะ ถ้าอพยพไปทางตะวันตกเนี่ยจะกลายเป็นฝรั่งแทบทั้งหมดนะฮะแล้วเคิร์ดเป็นอารยันกลุ่มหนึ่งแล้วเขายังนับถือศาสนาโบราณที่มันเป็นศาสนาคนละตระกูลกับศาสนาไอ้พวกคริสต์อิสลามนะฮะเขามีโมเสสมีน้ำท่วมโลกมีอะไรเงี้ยนะแต่เขาก็มีความเป็นมีวรรณะไม่แต่งงานข้ามกันมีวรรณะที่คล้ายๆพราหมณ์เป็นวรรณะที่เป็นนักศึกษาเป็นนักบวชเป็นคอยสอนคน นักบุญมีพระเจ้า แบบของเขานะฮะเป็นศาสนาที่เก่าแก่แล้วก็ คนไหนที่ เป็นคนยาซิดีก็จะต้องแต่งงานกับในยาซิดีเท่านั้นและห้ามเปลี่ยนศาสนาแต่ยาซิดีคนไหนที่ไม่ค่อยอยากที่จะเป็นยาซิดีต่อไปเปลี่ยนเป็นอิสลามเนี่ย ก็จะกลายเป็นเคิร์ดนะฮะเคิร์ดมันมี4ประเทศนะฮะ4มีอิรักอิหร่านตุรกีซีเรียนะฮะคนยาซิดี 1.5 ล้านคนเนี่ยจะมองคนเคิร์ด30 ล้านคนว่าเป็นพวกนอกรีตเป็นพวกอ่อนแอถึงได้เปลี่ยนเป็นอิสลามคนเคิร์ด30 ล้านคนเนี่ยจะมองคนยาซิดี 1.5 ล้านคนเนี่ย ว่าเป็นซุปเปอร์เคิร์ดรากเหง้าของชาวเคิร์ดที่ต้องรักษาเอาไว้เป็นแก่นแท้ของอารยธรรมของเราผมไม่ได้เดินไปใน อาคารที่มันเป็นตึกแคบๆซึ่งไม่เหมือนกับวัดไหนที่ผมเจอในตะวันออกกลางเลยแต่อารมณ์มันคล้ายๆเข้าไปในโบสถ์ฮินดูด้วยซ้ำแล้วก็เข้าไปก็ผ่านพวกหลุมศพนักบุญต่างๆมันมีสิ่งที่คล้ายๆสายสิญจน์นะแล้วก็มีการสวดมนต์ของวรรณะ พราหมณ์ยาซิดีนะฮะมาสวดมนต์ให้นะฮะแล้วก็ มีประเพณีต่างๆที่แปลกมากนะฮะในระหว่างที่ผมอยู่ในลาลิชหรือว่าโบสถ์หลักเนี่ยผมเจอเด็กคนหนึ่งด้วยเขาบอกว่าเด็กคนนี้เนี่ยเป็นเด็กที่ถูกพวกไอซิสเนี่ยลักพาตัวไป แล้วต่อมาเนี่ยเด็กคนนี้เนี่ยก็ ถูกช่วยกลับมานะฮะจากกลุ่มพวกไอซิสนะฮะแล้วก็มีความ trauma อยู่ มันก็มีอารมณ์อย่างนี้อยู่นะฮะแล้วคนยาซิดีเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกดีกับคนเคิร์ดเท่าไหร่นะเท่าที่ผมเจอมานะฮะก็คือโอเคเคิร์ดไปช่วยเขาจากไอซิสแต่เขาก็มีความไม่ไว้ใจคนเคิร์ดเหมือนกันเท่าที่ผมดูอารมณ์นะเท่าที่เวลาผมสัมภาษณ์ผมรู้สึกได้อะตอนที่ว่า ผมสัมภาษณ์คนยาซิดีในค่ายผู้ลี้ภัยอะ มันมีทหารเคิร์ดนั่งอยู่ด้วยอะเขาก็ดูไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่อะ ตอนนั้นผมไปตอนปีใหม่พอดีผมได้ไปเดินทางไปเทศกาลปีใหม่ของชาวเคิร์ดที่เมืองสุไลมานิยา ตอนนั้นเนี่ยมันมี ถนนที่มันใหญ่มากอยู่กลางเมืองแล้วก็ผู้คนเนี่ยหลั่งไหลมาที่ถนนนี้แล้วก็ร้องรำทำเพลงกันเป็นบรรยากาศที่ครื้นเครงมากแล้วก็เห็นผมหน้าตี๋เนี่ยก็ชวนผมไปเต้นรำด้วยผมได้ไปเต้นรำอยู่ในหลายๆกลุ่มนะฮะมันเขาจะมีการแบบเหมือนกับกอดคอกันแล้วก็เต้นรำแล้วเต้นรำแรงๆอ่ะจนทั้งตัวขย่มนะฮะแล้วก็มีการจับผมเนี่ยโยนขึ้นไปบนอากาศหลายรอบนะฮะแล้วเขา friendly มากอ่ะนะ friendly มากน่ารักมากแล้วก็เป็นมิตรมาก ก็มีการจุดพลุร้องรำทำเพลงแล้วก็ดื่มเหล้าเมาไม้นะฮะในงานปีใหม่ก็คือที่นี่มันไม่ได้แบบเคร่งศาสนาขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็ผมก็ไปเจอร้านตัดผมผมก็ไปประเทศไหนผมชอบตัดผมอะนะฮะผมอยากรู้เป็นไงเขาก็ตัดผมให้ผมฟรีด้วยนะฮะก็คือคนที่นี่จิตใจเมตตาอารีนะผมเดินไปในตลาดเนี่ยบางทีเขาก็ซื้อขนมให้ผมฟรีๆอะไรเงี้ยนะฮะอยากจะเลี้ยงผมอะ ก็เป็นอะไรที่ผมประทับใจมากนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ผมสังเกตได้เนี่ยก็คือประเทศนี้ทั้งประเทศเนี่ยไม่มีตำรวจนะมีแต่ทหารแล้วทหารเนี่ยทำหน้าที่เป็นตำรวจไปด้วย ผมเห็นทหารเนี่ยจัดการคนเมาอะนะฮะซึ่งอาจจะไปละลานคนอื่นนะทหารเนี่ยต่อยคนเมาเลย <laughs> ต่อยให้เห็นต่อหน้าเลยคือมันไอ้ rule of law เนี่ยมันโหดกว่าในแบบปกติถ้าแบบตำรวจไทยเนี่ยคงไม่ทำขนาดนี้นะฮะ ตอนที่ผมไปเมืองเคิร์ดเนี่ยผมไปเมืองที่ชื่อว่าอเมดิ อเมดิเนี่ย มันเป็นเมืองที่เขาบอกว่าเป็นเมืองบนท้องฟ้านะเพราะว่ามันเป็นเมืองที่อยู่บนภูเขาลูกหนึ่งอ่ะเป็นเมืองที่เหมือนกับอยู่บนท้องฟ้าจริงๆมันเหมือนกับเป็นที่ราบสูงอันนึงที่แบบเหมือนกับเป็นภูเขาขึ้นมาแล้วก็มีเมืองอยู่บนนั้นจริงๆมีตำนานว่าอเมดิเนี่ยเป็นเมืองที่นักปราชญ์ ที่ต่อมาเนี่ยจะไปหาพระเยซูเนี่ยได้เห็นดาวที่จะเป็นสัญญาณว่าพระเยซูมาเกิดแล้วก็ทำให้นักปราชญ์ทั้ง3เนี่ยเดินทางไป หาพระเยซูที่โรงนาที่เบธเลเฮมในที่สุดอะไรเงี้ยนะฮะ ตอนที่ผมไปอเมดิเนี่ยผมไปที่ร้านชาร้านหนึ่งซึ่งร้านเนี้ยเป็นร้านท้องถิ่นนะฮะคือคนเคิร์ดเนี่ยเวลาที่เขาจะไปสังสรรค์กันเนี่ยอย่างเมืองไทยมีสภากาแฟเขาก็จะมีสภาชา ก็จะเป็นที่ที่มีเก้าอี้เตี้ยๆแล้วก็ผู้ชายก็จะมานั่งรวมกันแล้วก็กินชากันเขาก็จะมานั่งกินชากันกินขนมกันแล้วเขาก็จะคุยเรื่องการเมืองกันหรือไม่ก็ดูบอลกันผมไปในร้านอาหารแบบนี้นะผมไปร้านในร้านชาแบบนี้ แล้วมันก็มีข่าวขึ้นมา เขาบอกว่าทรัมป์เนี่ยได้ส่งระเบิดเนี่ยไปฆ่านายพลอิหร่านชื่อนายพลสุไลมานีแล้วก็เป็นข่าวใหญ่มากเลยนะฮะเป็นข่าวใหญ่ไปหมดเพื่อนอิหร่านผมก็เทคมาบอกว่ามันแย่มากเลยตอนนี้ทุกคนหดหู่มากเลย เราจะเป็นยังไงเนี่ย วีรชนของเราถูกฆ่าตายไปแล้ว แล้วเราจะสู้กับอเมริกาได้ยังไงฮะเนื่องจากผมเป็นเพื่อนเขาอะผมก็เสียใจไปกับเขาด้วยเพราะว่าเพื่อนผมกำลังเสียใจอยู่ว่าคนสำคัญเขาถูกฆ่านะครับ ผมไป คุยกับเพื่อนเนี่ยไปโทรศัพท์คุยกับเพื่อนอิหร่านเนี่ยคุยเสร็จเดินกลับมาที่ร้านชาเนี่ยเจอเพื่อนเคิร์ดเพื่อนเคิร์ดเฮ้ดีใจนายพลสุไลมานีตายแล้วเย่มันเป็นศัตรูของเราอะไรเงี้ยผมก็บอกโอ้เปลี่ยนอารมณ์ไม่ถูก นะก็คือเพื่อนเคิร์ดอะดีใจเพราะว่าเคิร์ดกับอเมริกาเป็นฝ่ายเดียวกันเคิร์ดไม่ค่อยไว้ใจอเมริกาแต่ว่าก็ไม่มีทางเลือกก็กลายเป็นว่าผมปรับอารมณ์ไม่ถูกอ่ะก็คือผมมีเพื่อนทั้งคู่แล้วเพื่อนนิสัยดีมากทั้งคู่แต่เพื่อนคนนึงอ่ะชอบสุไลมานีแล้วเพื่อนคนนึงเกลียดสุไลมานีที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือการเมืองมันมีผลกับชีวิตเขามากกว่าคนไทยอ่ะคนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้อินกับการเมืองขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเป็นคนเคิร์ดเนี่ยการเมืองมัน matter กับชีวิตเขามากอ่ะเพราะว่ามันปรับผู้นำทีมันมีสงครามทีนึงเนี่ยสงครามมันมาถึงตัวเขาอะนะฮะดังนั้นเขาจะอินแล้วเขาก็จะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นพฤติกรรมหมู่ก็จะเป็นอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่ง ต่อมาเนี่ย พอผมอยู่ไปเนี่ยมันก็เกิดว่าอิหร่านเนี่ยเขาก็ส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดฐานทัพอเมริกาที่อยู่ในดินแดนเคิร์ดอิรักเพราะว่าเคิร์ดอิรักเนี่ยเนื่องจากสมัยภาคอเมริกาเนี่ยก็เลยมีฐานทัพอเมริกาอยู่ในนั้นเยอะ การยิงกันครั้งนั้นเนี่ยเป็นการยิงเชิงสัญลักษณ์นะฮะเพราะว่าอิหร่านเนี่ยปล่อยข่าวหลุดมาก่อนแล้วก็ปล่อยให้ฐานอเมริกาเนี่ยหลบไปได้ก่อน สิ่งที่อิหร่านคิดในตอนนั้นก็คงจะเป็นว่าจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะให้อเมริกาเนี่ยหวาดกลัวเพราะว่าถ้าไม่ทำเนี่ยเดี๋ยวประชาชนก็จะไม่นับถือผู้นำนะฮะแต่ถ้าแบบไปฆ่าคนอเมริกาจริงๆเนี่ยก็ยังไม่พร้อมเพราะว่าอิหร่านตอนนั้นอาจจะ ไม่มีศักยภาพที่จะไปสู้กับอเมริกาตรงๆได้ก็ต้องทำเชิงสัญลักษณ์ก็เลยมีการปล่อยข่าวให้ทหารอเมริกาหลบไปได้ก่อน ในการทำสิ่งนั้นเนี่ยไอ้สนามบินเนี่ยมันอยู่ห่างจากโรงแรมผม สัก20 กิโลเท่านั้นเองตอนนั้นน่ะผมก็อยู่ในเมืองเออร์บิลตอนที่ระเบิดมาลงมา ผมไม่ได้ยินเสียงแต่ว่าพอตื่นขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นข่าวใหญ่ไปทั้งโลกเลยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเริ่มที่อิหร่านกับอเมริกาจะมามีเรื่องกันใหม่ นะแล้วก็ flight ก็ cancel มีการปิดน่านฟ้านะฮะ แล้วก็เกิดความวุ่นวายมากแล้วก็กลายเป็นว่าสำนักข่าวทุกสำนักอะในไทยนะฮะ ก็มาสัมภาษณ์ผมหมดเลยเพราะว่าข่าวมันออกมาว่าเป็นนักเขียนไทยไปอยู่อิรักแล้วติดอยู่ที่นั่นผมก็ได้รับการสัมภาษณ์จาก ข่าวใหญ่ทุกช่องอะผัดกันมาสัมภาษณ์ผมว่ารู้สึกยังไงบ้างผมก็เลยกลายเป็นว่ามีหน้าที่ใหม่ว่าผมจะต้องไปดูว่าเมืองเป็นยังไง ก็ปรากฏว่าในตอนเช้าคนยังไม่ค่อยออกมาคนเหมือนเงียบๆกันแต่ปรากฏว่าพอถึงตอนสายคนก็มาช้อปปิ้งมาอะไรกันตามปกตินะมันเหมือนเขาชินนะฮะอาจจะมีเหตุการณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นกับเขาเยอะแล้ว นะแล้วผมก็ไปคุยกับเขาเขาก็บอกว่ามันก็น่าตกใจนะมันก็เป็นเหตุการณ์ที่พิเศษก็ทำไงได้เขาก็ move on ต่อไปนะฮะพอดีโรงแรมผมมันอยู่ติดกับสถานทูตอิหร่านพอดี <laughs> คือเข้าใจไหมมันอยู่ติดกับสถานทูตของประเทศที่เพิ่งยิงใส่เขาอะ แล้วผมก็ไปรอบๆมองๆแถวสถานทูตอิหร่านผมเจอตำรวจเรียกเลยนะเจอทหารเรียกผมเจอทหารเรียกเลยนะทหารก็ไป สอบสวนผมว่าคุณหน้าตาตี๋ๆเนี่ยคุณมาดูอะไรอะไรเงี้ยแต่ผมก็แบบโชว์ว่าผมเป็นนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเขาก็ปล่อยผมมาอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยสถานทูตไทยในซาอุก็มาขอให้ผมช่วยนับจำนวนคนไทยที่อยู่ในเออร์บิลหรือว่าเมืองหลวงของ KURDISTAN อิรักนะฮะเพื่อที่จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาจะได้เตรียมเครื่องบินมาพาคนไทยกลับได้ตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันมีคนไทยอยู่ด้วยนะเพราะว่าผมไปเที่ยวเคิร์ดเนี่ย10 กว่าวันเนี่ยผมเป็นนักท่องเที่ยวคนเดียวในประเทศนี้ นะผมไม่เจอฝรั่งผมไม่เจอจีนผมไม่เจออะไรเลยผมเจอแต่ผมเนี่ยที่ไม่ใช่คนเคิร์ดนะฮะอยู่ตัวนี้นะฮะ มันคงมีนักท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าผมไม่เห็นแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาส่วนใหญ่เนี่ยคงจะเป็นพวกนักธุรกิจมากกว่า ก็คือเขาอาจจะมาทำงานอ่ะเพราะว่าตรงเคิร์ดเนี่ยมันมีผลประโยชน์เยอะนะมันเหมือนกับเป็น hub ในการติดต่อค้าขายของดินแดนแถวๆนี้นะฮะ มันก็เลยมีโรงแรมที่ดีพอสมควรและมีร้านอาหารที่ดีพอสมควรแต่ว่าร้านอาหารส่วนใหญ่กับโรงแรมส่วนใหญ่เนี่ยก็เหมือนกับทำขึ้นมาเพื่อเซิร์ฟคนในภูมิภาคนี้กันเองอ่ะ นะฮะ ปรากฏว่าพอผมได้ติดต่อไปมากขึ้นเนี่ยผมได้เจอ คนไทยอยู่ที่นี่เยอะจริงๆแล้วผมส่ง contact ของ คนไทยเนี่ยนะฮะให้กับสถานทูตนะฮะ ก็ปรากฏว่า หลังจากที่ผม ออกมาจากเคิร์ดเนี่ย KURDISTAN อิรักเนี่ยแบล็คลิสต์คนไทยเลย ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้ถ้าไปเนี่ยเสีย$700นะ เป็นแบบต้องให้แบบ fixer ไป จริงๆแล้วตรงแดน KURDISTAN เนี่ยก็มีมรดกโลกอยู่หลายอันนะฮะแล้วก็ตรงกลางเมืองเออร์บิลเนี่ยก็เป็นป้อมใหญ่นะเป็น UNESCO World Heritage เหมือนกันนะฮะแล้วก็ยิ่งใหญ่สวยงามมากผมเดินทางไปในบาซ่าหรือว่าตลาดของเออร์บิลเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นแตกต่างจากบาซ่าที่อื่นเนี่ยก็คือ มีสินค้าทหารอยู่เยอะมากเลยนะมีชุดทหารมีปืนทหารขายปืนกันในบาซ่าเนี่ยขายอาวุธเหมือนขายเครื่องครัวนะฮะแล้วก็มีเสื้อของทหารของเขาที่ชื่อว่าพวกเพชเมอร์กานะฮะเพชเมอร์กาหรือเพชเมกาเนี่ยมันแปลว่าผู้เผชิญความตายเป็นทหารของพวกเคิร์ดอิรักที่รบพุ่งกล้าหาญมากนะฮะ ก็กลายเป็นว่าหาไอ้พวกของที่ระลึกตราอาร์มของพวกเพชเมกาเนี่ยนะฮะหาได้ง่ายนะฮะหาปืนหาได้ง่ายหาชุดทหารหาได้ง่ายก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่น่าสนใจนะฮะร้านอาหารในนั้นเนี่ยร้านหรูๆเยอะแยะอาหารก็ refine นะฮะอาหารแปลว่าอาหารค่อนข้างละเอียดซับซ้อนนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่เท่าอิหร่านอิหร่านอร่อยกว่านะฮะก็คืออยู่ที่อิหร่านเนี่ยแล้วมาเคิร์ดต่อเนี่ยรู้เลยว่าอาหารมันเลเวลลดลงอ่ะต่อให้มันเป็นร้านอาหารที่ดีแล้วก็ตามนะแต่ว่าอาจจะยังต้องมาฝึกพ่อครัวต้องมาฝึกอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ ผู้คนนิสัยดีผู้คนน่ารักต่อให้ผู้คนเนี่ยพอคุยไปลึกๆแล้วจะมีบาดแผลทุกคนแต่ก็ยังน่ารักอยู่น่ารักเป็นพิเศษนะฮะน่ารักในระดับที่เรียกว่าถ้าผมเป็นนักท่องเที่ยวผมเดินอยู่ในไทยเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครมาเลี้ยงข้าวผมเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ผมเดินอยู่นั่นมีคนมาเลี้ยงนะ อาหารการกินเนี่ยบางอย่างที่เขาผิดจากคนที่อื่นเนี่ยก็คือเขาจะมีร้านที่ต้มเครื่องในแกะขายแล้วเป็นหม้อขนาดใหญ่อยู่ตรงหน้าร้านน่ะแล้วต้มเครื่องในอย่างเดียวแล้วเป็นคาวมากอ่ะแล้วก็ตักเครื่องในให้กินเป็นแบบชิ้นๆใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะฮะ มันก็อร่อยดีแต่รสมันแรงมากแล้วกลิ่นมันแรงมากนะแต่เขาก็กินกันอย่างเงี้ยนะฮะก็ ไม่เคยเห็นที่อื่นในตะวันออกกลางที่กินอย่างนี้ก็เป็นวัฒนธรรมของเขาจริงๆนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นประสบการณ์ของผมที่ได้เดินทางไปในดินแดน KURDISTAN อิรักนะฮะเป็นดินแดนที่ เปิดโลกให้กับผมเลยแล้วก็ในการที่ว่าผมได้ไปดินแดนนี้เนี่ยก็ทำให้ผมเปลี่ยนอาชีพนะฮะมันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตผมเลยนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยผมแค่ชอบเที่ยวที่แปลกๆเฉยๆแต่ว่าพอผมได้มาเคิร์ดอิรักเนี่ยผมได้สัมผัสอะไรมากมายที่มันได้สะท้อนจิตใจของผมนะฮะแล้วผมก็รู้สึกว่าผมอายุเยอะไปเนี่ยผมต้องทำอะไรที่เมื่อผมแก่ไปแล้วเนี่ยผมมองมาว่าสิ่งที่ผมทำปัจจุบันแล้วผมจะภูมิใจกับตัวเอง แล้วผมก็รู้สึกว่าผมมีความสามารถในการถ่ายทอดเรื่องราวได้ดีแล้วผมก็ชอบไปที่แปลกๆแล้วถ้าผมเอาเรื่องแปลกๆมาเล่าให้คนอื่นฟังเนี่ยอาจจะช่วยให้ผมมีประโยชน์มากขึ้นก็ได้ ผมก็เลยเปลี่ยนอาชีพมาทำอาชีพเขียนหนังสือกับพาคนไปเที่ยวประเทศแปลกๆพวกนี้นะฮะก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตผมเหมือนกันนะ คือมันไม่ได้เป็นประเทศที่แปลกที่สุดนะเคิร์ดนะแต่ว่ามันเป็นจุดที่มัน เปลี่ยนผ่านจากประเทศปกติมาเป็นประเทศที่มันไม่ปกติแล้วอ่ะอันแรกนะฮะ มันมีความพิสดารมากกว่าเกาหลีเหนือนะฮะมันมีความผิดปกติมากมากกว่านั้นนะฮะมันทำให้ผมเหมือนกับเริ่มที่จะรู้สึกอยากที่จะรู้อะไรมากขึ้นอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้นอยากที่เปลี่ยนแปลงตัวเองในการรู้เห็นอะไรมากขึ้นแล้วก็ทำให้ผมได้ไปเยือนที่นี่ ในโลกเรามันมีดินแดนที่ว่ามัน มีความพิเศษซึ่งความพิเศษเนี่ยไม่ได้มาจากแค่สถานที่หรือวัฒนธรรมแต่มาจากปัจจัยทางการเมืองเช่นในของเคิร์ดเนี่ยคือมีสงครามนะฮะแล้วก็ทำให้ที่นี่เนี่ยมีความซับซ้อนแล้วก็พิเศษออกไปนะฮะก็หวังว่าเรื่องราวในวันนี้เนี่ยก็จะทำให้ผู้ท่านผู้ฟังเนี่ยได้เรียนรู้อะไรไม่มากก็น้อยนะฮะแล้วก็ขอฝากว่าการเดินทางเนี่ยถ้าเราเปิดใจให้กว้างเดินทางไปในดินแดนที่ว่ามันลึกลับพิสดารมากขึ้นเนี่ยบางทีเราอาจจะได้สะท้อนตัวเองในสิ่งนั้นก็ได้เหมือนกับที่ผมได้ไปพบมานะฮะ
เรื่องราวของชาวเคิร์ดยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ครับ นอกจากสภาพความเป็นอยู่บ้านเมือง และสิ่งที่คุณปั๊บไปประสบพบเจอมาแล้ว คุณปั๊บยังได้สัมภาษณ์พูดคุยถึงความรู้สึกนึกคิดของคนเคิร์ดยุคปัจจุบันจริงๆอีก เขาได้เล่าถึงความคับข้องใจต่อสิ่งที่พวกเขาต้องประสบพบเจอมาโดยตลอด ฝากติดตามรายการของเราด้วยครับกับ Beyond Chronicle เล่าเรื่องโลก วันนี้ สวัสดีครับ